อ่ะสวัสดีครับ คือ คลิปนี้ อยากจะคุยเรื่องน้ำหนักลดอีกสักหน่อยหนึ่ง คือ ก็เจอมาหลายคำถาม เจอมาหลายคนละ ตอนนี้คือแบบว่าถามผมนะ ก็คือแบบว่า เครียดเรื่องน้ำหนักลดเนี่ย อ่ะ คือผมอยากจะให้เข้าใจก่อนว่าที่น้ำหนักเราลดเนี่ย เรายิ่งเครียดมันยิ่งลด ใช่ เพราะเพราะทำไมรู้ไหมครับ พอเราเครียดปุ๊บเราจะกังวลละว่าเราจะกินอะไรได้ไม่ได้ แล้วแบบอวัยวะในร่างกายอ่ะเกิดแบบร่างกายเราเครียดอ่ะ คือมันก่อเกิดโรคเลยนะครับผม แล้วทีนี้เราก็จะเกิดความท้อแท้เพราะเราเครียดมากๆครับผม เราก็จะแบบว่ายังไงอ่ะ หดหู่ท้อแท้ อ่ะมันก็ยิ่งลงไป แล้วที่สำคัญน่ะ พอเรายิ่งเครียด เราจะยิ่งไปจดจ่อกับมันใช่ไหม ไปจดจ่อแบบว่า จดจ่อไงอ่ะ วันวันหนึ่งจะชั่งแต่ชั่งน้ำหนักอ่ะ วันวันหนึ่งคุณเอาเวลาของคุณไปจดจ้องแต่ตาชั่ง เอาเวลาจะมองเรื่องน้ำหนักคุณนะ คือผม คืออธิบายไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วนะ ก็คือแบบ ทำไมเราต้องไปมองแค่เรื่องตรงนั้นนะที่เราหนักที่น้ำหนักเราลดอ่ะ เพราะอะไร อ่ะ อย่างผมอะทุกวันนี้ผมอ้วนผมเวลาผมลดน้ำหนักนะ ผมก็จะกินแบบว่า อ่ะ เหมือนที่เป็นกรดไหลย้อน เหมือนที่ตอนที่ผมเป็นหนักๆผมจะกินจืด กินรสชาติกลางๆ ไม่กินรสจัด อ่ะ แล้วก็แบบไม่หวานไม่มันไม่เค็มไม่น้ำ คือน้ำมงน้ำหวานผมไม่กิน นี่ไงหลักการเดียวกับการลดน้ำหนักไง คือน้ำหนักตอนที่เราลงไปอ่ะ เพราะว่าเราคุมอาหารไงครับผม อ่ะ แล้วก็แบบอีกส่วนหนึ่งคือระบบย่อยเราไม่ดี อ่ะ ระบบลำไส้ระบบดูดซึม เรามันแบบมันเสียสมดุลครับผม อ่ะ ต้องใช้เวลาสร้างสมดุลใหม่ อ่ะ ฟื้นฟูมันใหม่ อ่ะ ถ้าเราไปจดจ่ออยู่กับน้ำหนักเนี่ย กับการที่เรากินได้แค่นิดเดียวอ่ะ มันก็เป็นปกติของธรรมชาติไหมครับ ใช่ไหมที่น้ำหนักจะลงอ่ะ แล้วทำไมเราต้องเอาประเด็นนี้ขึ้นมาตั้งแบบเป็นข้อแบบ ยังไงอ่ะ เอามันมาถ่วงการรักษา ทำไมต้องถ่วงอ่ะครับผม อ่า นี่ผมพูดแบบว่า แบบตรงๆเลยนะ เพราะว่าผมแบบ ไม่อยากจะอ้อมค้อมอะไรเลยแบบตรงๆเลยพูดภาษาบ้านๆเลยนะครับผม อ่า น้ำหนักลดเพราะอะไร เพราะกินไม่ได้ไง เรากินไม่ได้ไงครับ เออ กินได้แค่เนี้ย ไม่กี่คำเนี่ยแป๊บๆนั่นน่ะจะให้มันขึ้นมาจากไหน เราป่วยอยู่อ่ะ อ่า บางคนอยากน้ำหนักขึ้นเออแบบน้ำหนักลงไปอยากจะขึ้นอยากจะขึ้น อ่ะ ดูผมทุกวันนี้สิ พออยากพอมันขึ้นมาแล้วอ่ะ ผมก็แบบต้องมาหาทางลดน้ำหนักเนี่ย มาคุมอาหารใหม่ คุมอาหารเหมือนกินแบบ เหมือนเหมือนป่วยอ่ะ แต่คือก็กินได้หลากหลายกว่า แล้วก็มันก็ย่อยดีกว่า อ่ะยอมรับ แต่ผมก็ต้องอยากลดน้ำหนักเพราะมันอ้วนเกินไง ผอมก็เป็นปัญหา อ้วนก็เป็นปัญหา ผมว่านะ ควรจะแบบว่า ลดความเครียดตรงเนี้ย ที่มันเป็นภาระต่ออวัยวะและร่างกายและจิตใจเราเนี่ย ที่มันถ่วงเราเนี่ยทำให้โลกเราแย่ลงไปกว่าเดิมเนี่ย เนาะ ผมว่าตัดตัดตรงนั้นไปทิ้งทิ้งไปเถอะ เพราะว่า ผมก็เป็นตัวอย่างให้เห็นแล้วว่าเออมันกลับมาอ้วนได้อ้วนมากกว่าเดิมอีกถ้าเราคุมอาหารดีถ้าเราดูแลตัวเองดีฟื้นฟูร่างกายดี ระบบเรากลับมาคืนสมดุลเรากลับมาคืนยังไงมันก็ดีอ่ะ อ่ะผมว่าควร เข้าใจให้ถูกต้องนะว่าเรื่องน้ำหนักคืออะไร อ่ะ ไม่อยากให้กังวลนะครับผมผมคนหนึ่งที่ว่าผ่านในจุดนั้นมาผมกังวลมาก กังวลสุดๆตอนนั้นน่ะกังวลแบบ เหมือนเหมือนพฤติกรรมที่ผมที่ผมพูดไปอะ นั่งชั่งน้ำหนักวนเวียนซ้ำซากคิดแต่เรื่องน้ำหนักวันวันหนึ่งผมถามแต่คนนู้นคนนี้ว่าพี่น้ำหนักเมื่อไหร่จะขึ้นทำไงน้ำหนักจะขึ้น ทักไปถามคนเดียวไม่พอไปถามคนอื่นอีกพี่เป็นกรดไหลย้อนน้ำหนักลดไหมเขาก็ตอบลดบางคนบอกลดไม่เยอะเฮ้ยทำไมตัวเราลดเยอะผมลดสามสิบกิโลเครียดดิอ่ะ แล้วแบบแล้วสมแล้วกับคนตอนเนี้ยบางคนลดแค่ สามสี่ โลเนี่ย แล้วกลับเครียดมากกว่าผมเนี่ย คือ เนี่ยผมก็อธิบายจากตัวผมไปแล้วว่าผมเป็นขนาดเนี้ย มันผ่านความเครียดมาแล้วทำไมคุณไม่ดูบ้างว่าผมเป็นขนาดเนี้ยผมยังกลับมาอ้วนได้เลย เนี่ยเปรียบเทียบหน่อยสิครับเปรียบเทียบนิดนึง เปรียบเทียบให้มันเกิดว่าให้ให้จิตใจเรามีแรงสู้บ้างไม่ใช่แบบว่าถามแล้วแต่ ไม่เกิดประโยชน์อ่ะไม่เกิดประโยชน์กับตัวคนถามอ่ะผมตอบคำถามไปผมก็รู้สึกแบบว่า เฮ้ยเราตอบไปทำไมอ่ะเราตั้งใจตอบไปทำไม ตอบไปแล้วแบบว่า คุณก็เครียดอีกอยู่ดีผมเข้าใจนะผมเข้าใจแต่ผมอยากให้แบบว่า ตอบแล้วแบบใช้สตินึกคิดหน่อยครับผมว่าเออ มัน มันมีคนหายอ่ะเออคนที่ตอบคำถามเราเขาหายอ่ะอ่ะหรือผมไม่ผมไม่เข้าใจนะว่าคิดว่าผมโกหกเหรอ อะไรแบบนี้เหรอ เนาะคือตรงนี้ผมไม่ได้โกรธไม่ได้ว่าใครนะผมคือแบบผมเป็นห่วง ผมอยากให้หายผมไม่อยากให้เครียดเพราะผมรู้ว่าเครียดแล้วมันเป็นแบบนี้ไง อ่ะ เนาะ คือถ้ายิ่งเครียดเรื่องแค่นี้ แล้วเรื่องที่คุมอาหารอีกเป็นปีๆเนี่ยแล้วเรื่องที่ต้องอยู่กับมันอีกไม่รู้กี่สิบปีเนี่ย อ่ะ ใช่ไหมมันจะไม่น่าเครียดกว่านี้อีกเหรอ เราตัดออกไปซะเรื่องแค่นี้เองเนาะ ตัดออกไปเถอะครับมันจะได้หายไวๆ เออ แบบ ไม่รู้สิ เราถามสิบเจ้าอ่ะ ได้คำตอบสิบเจ้าแต่ ผมเป็นคนเป็นเอง เป็นกับตัวเองแล้วผมเอาประสบการณ์จากตัวเองมาเล่าและจากประสบการณ์ที่ผมแบบให้คำแนะนำคนอื่นบางคนก็ดีขึ้นมากแล้ว แต่ผมไม่เคยขายยาเลยแปลกไหมล่ะ เห็นไหม ผมไม่เคยแนะนำใครไปเฮ้ยกินยาตัวนี้ต้องกินตัวนี้ผมไม่เคยพูดอ้อมค้อมแบบวนอ้อมเข้ามาแล้วก็เฮ้ยต้องกินยาตัวนี้นะเพราะอะไรอ่ะ เพราะผมเคยมาแล้วไงว่ามันไม่หายไง ผมเป็นหนักอย่าบอกว่าผมเป็นไม่หนัก อ่ะผมบอกเลยว่าผมเป็นหนัก แล้วทำไมมันหายได้อ่ะ จริงๆแล้วผมก็ค้นพบแล้วว่าเฮ้ยโรคเนี้ย มันไม่ต้องกินยาก็หายนี่อะไรแบบเนี้ยเนี่ย ผมก็เลยแบบไม่อยากจะ ตอบใครมากเรื่องยาอะไรเงี้ย บางทีเจอคำถามว่าพี่กินยาอะไร คือผมก็ตอบ เฮ้ยพี่ไม่ได้กินยานะพี่กินแบบเต็มที่ผมกินแค่ขมิ้นชัน แล้วก็ยาหอมชงแค่นั้นเนาะ แต่ตอนแรกๆที่ป่วยแต่ก่อน ตอนรอบแรกเลยแปดปีที่แล้วเก้าปีที่แล้วใช่ตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นยังไงรักษาไงยอมรับว่ากินยาลดกรด จากหมอหกเดือนเต็มๆมันไม่ช่วยอะไรเฮ้ยมันไม่ช่วยอะไรนะเนี่ยจนผมมาศึกษาตัวเองรู้ด้วยตัวเองแบบลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง เลิกกินยาตัดยาทิ้งแบบเฮ้ยเออกินก็ไม่ดีขึ้นไม่กินมันก็เหมือนเดิมเราจะกินทำไมทำร้ายร่างกายเราทำไม อ่ะพอทุกวันนี้มารู้แล้วว่าเฮ้ยยาลดกรดยิ่งยิ่งไม่ดีต่อร่างกายเวลาเป็นโรคนี้ อ๋อจริงๆแล้วมันพฤติกรรมที่เราหายความเครียดที่เราเป็นอยู่บางคนเครียดสะสมไม่รู้ตัวเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องงานเรื่องพ่อเรื่องแม่เรื่องญาติคือ เรื่องใช้ชีวิตเรื่องนู้นเรื่องนี้คือบางคนไม่รู้ตัวเหมือนผมผมก็สะสมมาจนผมไม่รู้ตัวแบบเฮ้ยมันเรื่องอะไร พอแบบว่า มาตั้งมาหลักมาตั้งอะไรแบบใหม่แบบว่าเออมีสติมีอะไรขึ้นแบบ เออเฮ้ยเราเริ่มรู้จุดแล้ว ความเครียด หลักๆเลยเนาะ อืม แล้วก็ ผมไม่ได้กินยาจิตเวชเนาะผมก็บอกไปแล้วอ่ายาคลายเครียดยาอะไรผมผมไม่รับเลยคือผมบำบัดด้วยตัวเองว่าเออแบบ เครียดแล้วต้องทำไงเออผมก็พยายามไปเออเดินออกกำลังกายพยายามทำกิจกรรมที่ทั้งทั้งที่มันจะไม่ไหวแหละก็คือแบบอย่างน้อยๆเราก็ยังแบบว่ายังไงเขาเรียกว่าให้อะไรนะสารอะไรนะ สารเอนโดฟินอ่าพวกสารเอนโดฟินมันหลั่งอ่ะ อ่ามันสารสารแห่งความสุขอ่ะทำยังไงอ่ะสารแห่งความสุขจะหลั่งอ่ะก็คือเนี่ยการออกกำลังกายเราออกกำลังกายแล้วเหงื่อเราออกเนี่ยมันจะรู้สึกแบบรู้สึกดีการทำสมาธิอย่างเงี้ยผมก็เชื่อว่าอ่าอันนี้ก็แบบว่าทำให้เราแบบมีความสุขได้แล้วอีกแบบนึงก็อาจจะยังไงอ่ะผมก็ทำในตอนนั้นผมก็ เที่ยวนะเออแบบเริ่มเที่ยวเริ่มแบบไปป่าไปภูเขาไปทะเลทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรประมาณเนี้ยประมาณนี้นะแล้วมันก็รู้สึกดีรู้สึกมีความสุขเออรู้สึกแบบไม่ต้องมานั่งจดจ้องว่า เราจะหายเมื่อไหร่หรือว่าน้ำหนักเราจะขึ้นเมื่อไหร่อ่ะผมก็เลยปล่อยวางตรงนั้นเออเฮ้ยมันค่อยๆเริ่มขึ้นค่อยๆเริ่มค่อยๆดีขึ้นอ๋อคือโรคนี้รีบไม่ได้ครับผมอย่ารีบ ถ้าคุณคิดว่าคุณรีบเมื่อไหร่คุณคิดว่าคุณจะหายา วิเศษวิโสอะไรมาจากไหนคุณคิดว่าคุณจะกินเดี๋ยวนั้นว่ามันจะหายวันสองวันบางคนกินยาไปแค่วันเดียวเอออยากจะหายละอ้าว เนี่ยไง ส่วนที่แบบ เราไป กังวลไงแล้วมันรักษาผิดแบบ อ่ะ ตัวอย่างมีให้เห็น ตัวอย่างมีให้เห็นเนาะ เนี่ย ถ้าเกิดผมบอกว่ามียาดีเนี่ยถ้าเกิดผมกินหายผมบอกทุกคนไปแล้วผมไปรับมาขายร่ำรวยแล้วครับผมเออก็เพราะมันไม่มีไงผมถึงบอกว่ามันต้องใช้พฤติกรรมบำบัดแล้วก็ฟื้นฟูระบบร่างกายเราอ่า โรคนี้ต้องรักษาด้วยพฤติกรรมครับผมผมก็ไม่รู้จะย้ำไม่รู้กี่รอบแล้ว อาจจะไม่ค่อยมีคนเชื่อผมหรอก เพราะว่าเออผมเป็นใครไม่รู้ อยู่ดีไอ้ห่าเนี่ยมันมันนั่งพูด ยืนพูดทำ YouTube ลงมาเนี่ย คือมันพูดมั่วปะวะ อะไรเงี้ย บางคนผมเชื่อเปรียบเทียบว่าเฮ้ยมันเป็นน้อย เออ มันก็พูดได้อะไรเงี้ย โอเคไอ้ไอ้เรื่องนั้นผมผมรู้ว่ามีเกิด เกิดเป็นเรื่องตลกสำหรับบางคน บางคนแค่ไม่อยากจะฟังด้วยว่า ผมพูดอะไร ผมผมเป็นบ้าอะไร อ่ะผมรู้ แต่ที่ผมพูดมาทั้งหมดอ่ะเกือบทุกคลิปอ่ะ นี่คือของจริง อาการทั้งหมดทั้งมวล ทุกคนก็ต้องเคยเป็น อืมถ้าผมไม่เคยเป็น ผมไม่มาพูดหรอก อะไรอย่างเงี้ย อืม เนาะผมจะมานั่งพูดทำไมเมื่อยเปล่าๆเออ คือแบบเนี่ย พูดขนาดนี้แล้วจากประสบการณ์ตรงจากคนที่เป็นอยู่ อ่ะเพราะผมยอมรับเออผมไม่ได้ใช่หมอไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอะไร แต่ผมเอาของจริงมาพูด อ่ะ เนาะถ้าเปรียบเทียบกับว่า เออ พวกพวกหมอพวกผู้เชี่ยวชาญ พวกนั้นเขาก็เออ พูดไปตามยังไงอะหลักการของเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมก็พูดไปตามหลักการผม คือผมประสบเอง เจอมาด้วยตัวเอง อาการยังไงรักษาแบบไหน อ่า ผมก็กล้าพูดของผมไง อืม แล้วทีนี้แบบว่าหลักการแบบเนี้ย มันก็คล้ายๆกับหลักการที่หมอสอนเราแหละ อ่า แต่คือ หมออาจจะไม่เข้าใจในบางจุด ไม่เข้าใจตรงบางอาการที่แบบว่าคนไข้เป็นอยู่เพราะหมอเขาไม่ได้เป็น อ่าเขาก็พูดตามจุดของเขา อ่า บางหมอนี่
เต้นให้พี่ดูก่อน
ไม่รู้จะบอกอะไรเราด้วยซ้ำผมพูดเลย ผมรู้ ผมรู้จักความเครียดตรงเนี้ย ผมก็รับมาเหมือนกัน ไม่รู้จะแนะนำเรายังไงเหมือนกัน ผมก็ไม่โกรธไม่โทษเขาแล้วแหละ มันผ่านมาแล้ว อ่า
เพลงสักเพลง
บางคนอาจจะเจอเหตุการณ์แบบผม
เพลงหนึ่ง
อ่า อาจจะเครียดอาจจะกังวล ไม่ต้องไปเครียดครับผม
เพลงหนึ่ง
เนาะ ผมหายได้เนี่ยอืม คุณก็ต้องหายได้สิเป็นสองสามเดือน เป็นหนึ่งปีก็อย่าเพิ่งไปเครียดมัน ผมรักษาอยู่ตั้งสามปีเนี่ยสองปีครึ่งสามปีอะกว่าจะกลับมาน้ำหนักแบบอะไรเงี้ย กว่าจะกลับมาแข็งแรง มันก็ไม่ใช่เวลานิดหน่อยนะ แต่อย่าลืมนะว่าผมแบบขจัดความเครียดคุมอาหารอย่างเคร่งครัด ออกกำลังกายบ้าง ทำกิจกรรมที่ชอบ อ่า มีสมาธิบ้างอะไรเงี้ย หัวเราะเยอะๆ อย่าไปเครียดมัน หัวเราะเยอะให้แบบให้เรามีความสุขอะเนี่ย ผมหายเพราะแบบเนี้ย อ่า เนาะ แต่ใช้เวลานาน
งั้นร้องเพลงเอาไว้
อืม ท่านใดที่กำลังเป็นอยู่หรือเพิ่งเริ่มเป็นอยู่ก็ไม่ต้องไปเครียดมัน ขอให้ท่านแบบว่าตั้งมั่น อืม ถ้าเชื่อผม เอาพฤติกรรมรักษาบำบัดซะ อ่า ถ้าไม่เชื่อผมก็ผมไม่ได้ว่าอะไร ไม่ห้ามกันก็คือท่านไปหายากินก็แล้วแต่ท่าน อะไรแบบที่มันบรรเทาอาการของท่านได้เออผมเข้าใจ ขนาดผมก็ยังกินยาหอมขมิ้นชันเลย เพราะให้มันบรรเทา อ่ะ อันนี้เราก็ไม่ได้ว่ากันเรื่องตรงนี้ ส่วนตัวใครส่วนตัวมันแต่คือแบบผมก็ได้แค่พูดแบบว่า กับยังไงอะแนวทางของผมอะคือแบบว่าผมก็ยืนยันจากตรงเนี้ย ผมเห็นหลายๆคนหายเขาก็ หายมาด้วยพฤติกรรม อืม เพราะว่าผมยังน้อยคนนะที่จะบอกว่ากินยาแล้วหายน้อยคนมากเลย อาจจะมีอยู่ ยังไงอะ เป็นระยะแรกๆกินยาลดกรดอาทิตย์หนึ่งก็หายเออผมเชื่อตอนผมเป็นแรกๆตอนผมเป็นแรกๆผมก็หายเหมือนกัน เพราะผมไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรไงอ่า แรกๆอะผมวนเวียนอยู่เป็นจนปีนึงจนแบบจนเป็นตูมเดียวอะจนแบบพัง ลดกรดก็เอาไม่อยู่แล้วอืมสุดท้ายก็กว่าจะจับหลักจับฐานได้ก็โอ้โห สองสามปีเห็นปะล่ะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้าๆหน่อยครับผมถ้า ผมอาจจะพูดภาษาบ้านๆหน่อยคือผมอยากให้เข้าใจอะ เนาะคือผมก็ไม่รู้จะพูดสวยหรูไปแบบไหนถ้าสวยหรูมากก็จะเป็นแบบเหมือนหลักการก็คือแบบตามจริงมันไม่มีหลักการเลยหรอกครับผมเนาะก็เหมือนยังไงอะกินอะไรได้บ้างแหละผมก็ตอบว่ากินได้ทุกอย่างแหละถ้าเราลองแล้วมันถูกกับเรา มันไม่จำเป็นต้องไปเครียดอะไรขนาดนั้นถ้าเกิดเราอยากเคร่งครัดเราก็เคร่งครัดได้ถ้าเกิดเราแบบ อยากกินบ้างเราก็กินบ้างให้รางวัลตัวเองบ้างโอ้โหอย่าไปจมปลักกับมันขนาดนั้นเออ และไม่มีใครตายอ่ะโลกเนี้ย อืมผมพูดเลย ทีแรกผมก็คิดว่าผมตายไม่มีใครตายนะโลกเนี้ย แล้วก็ชอบเป็นข่าวนักเออคนเป็นกรดไหลย้อนแล้วตาย จริงๆแล้วไม่ใช่อ่ะอืมเป็นโรคอื่นผมตามสืบหมดมากี่ปีแล้วแปดปีแต่ก่อนผมก็เครียดมากเฮ้ยเป็นกรดไหลย้อนตายแน่เราโอ้ถ้าตายผมอะเนี่ยปีที่เก้าปีที่เก้าแล้วผมว่าผมเรียบร้อยแล้ว อืมร่างกายแข็งแรงโอเคนะอย่าไปเครียดครับผมปล่อยวางอืมไม่มีใครไม่ตายหรอกครับผมไอ้เรื่องตายเนี่ย เว้นแต่ว่ามันจะช้าหรือจะไว เนาะขอให้เราคิดสายกลางไว้ เนาะแบบว่าเออมันไม่มีใครหนีพ้นเรื่องตรงนี้แล้วเราจะเก็บมาเครียดทำไมแล้วจะเก็บมากลัวทำไม ไม่ต้องกลัวสิมันเรื่องนี้เราต้องเจอกันทุกคน เนี่ยผมผมคิดแบบนี้นะ เออใครบ้างวะที่มันจะรอดจากเรื่องตรงเนี้ยใครบ้างวะที่มันจะไม่ตายอ่ะ เออเนี่ยผมคิดอย่างเงี้ยแล้วก็ปลอบใจเรื่องเออเป็นกรดไหลย้อนแล้วตาย เนี่ยมันง่ายๆแค่เนี้ยเราคิดถึงความจริงเข้าไว้แล้วก็ทำใจยอมรับปลงมันซะวางมันลงอย่าไปสนใจมันมากอ่าถ้าภาษาหยาบนะก็ช่างแม่งเว้ยอ่าอะไรประมาณเนี้ย ชีวิตเราอ่ะมันต้องช่างแม่งบ้างครับผมบางทีแบบ วันวันหนึ่งอ่ะมานั่งแบบ ยังไงจ้องแต่ว่าเราจะมีอาการอะไรเนี่ย คุณได้อะไรอ่ะคุณไม่ได้อะไรเลยได้แต่ความเครียดเห็นปะ ไปทำอย่างอื่นสิครับ มันจะได้ได้อย่างอื่นบ้าง ไม่ใช่ทำอยู่อย่างเดียว ฮะ ป่วยกรดไหลย้อนนะเราเรายังไม่ได้แบบว่าโดนตัดแขนตัดขานะครับผมเราไม่ได้แบบว่าหมดสติแล้วก็แบบว่าสมองเสื่อม <laughs> คือมันแบบมันทำอะไรได้มากกว่านี้ครับผมเนาะ ผมอยากจะให้ฟังผมหรือว่าดูผมแล้วก็แบบว่าอยากให้เพื่อนๆคิดได้พี่ๆคิดได้นะว่าแบบเฮ้ย การที่ผมผ่านมาจุดนี้ได้เนี่ย เออเขาเป็นแบบนี้จริงๆแล้วเขาผ่านมาได้เนี่ยเนี่ยวิธีการน่ะ ไม่รู้กี่คลิปแล้วที่ผมพูดให้รายละเอียดว่าอย่างนั้นอย่างนี้อาการอย่างนี้ไม่ต้องกังวลเนี่ยคือแบบผมสอดแทรกใส่ใส่ความจริงทุกอย่างที่ผมเจอใส่ความจริงทุกอย่างที่แบบว่า ยังไงอะที่คนที่แบบว่าผมแนะนำเขาแล้วเขาเล่าผมอ๋ออ๋อผมก็เป็นเหมือนกันอาการผมพูดความจริงทุกอย่างอ่ะ แล้วผมไม่ได้หวังอะไรด้วยที่จะการที่จะมานั่งพูดความจริงแบบเนี้ยหวังให้แค่หายกันหวังให้แค่แบบว่าอยากให้เข้าใจในโลกนี้เหมือนผมอะถ้าเข้าใจไวเรายิ่งจะดีขึ้นไวอ่ะสำคัญเลยความเครียดเนาะไปขจัดกันนะครับผมเนาะเรื่องน้ำหนักเหมือนกันเนาะช่างมันเนาะเรากินไม่ได้เรากินได้น้อยน้ำหนักลงเป็นเรื่องธรรมชาติอ่ะมันไม่มีใครหรอก กินได้น้อยๆแล้วน้ำหนักขึ้นนะ เนี่ยมันเราคิดง่ายๆเรากินได้น้อยลงน้ำหนักเราลดลงถูกต้องแล้วอาจจะลดไวจนเราตกใจน่ากลัวเพราะว่าระบบ การย่อยของเรามันไม่ดีเราต้องฟื้นฟูมันให้เวลามันการฟื้นฟูร่างกายต้องให้เวลามันสักหน่อยนึงนานหน่อย แต่มันก็ดีขึ้นร่างกายเรามหัศจรรย์ครับผมผมเชื่อแล้วทุกวันนี้ ผมกลับมาได้ผมก็เลยมีความเชื่อเออร่างกายเรามหัศจรรย์จริงๆ ขอให้แค่ใจเรานำเราไม่เครียดร่างกายเราก็มีความสุขไปด้วยนะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับฝากพี่ๆน้าๆด้วยนะครับผมอย่าเครียดนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับผม